สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากันดินสไลด์นะครับ นี่เนียนกริบเลยนะครับ ส่วนปูนที่เหลือก็จะมาเทล็อกท่อประปา
แข็งแรงกว่าอย่างนี้
ดีกว่าเทถิ่มเนาะ
ครับ
ลุงศรีก็จบแล้วมื้อนี้เนาะ เฮ็ดงานเนาะ
ครับ
มื้ออื่นก็ พรุ่งนี้ก็มาตรงนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ จนถึงนู่นนะครับ เห็นเล็กๆ น้อยๆ ใช้เวลาอยู่นะครับ เพราะว่ามัน นี่ฝนก็ทำท่าจะตก ทำไปทำมาแดดออกแล้ว ก็เลยต้องหยุดก่อน มื้อนี้ไปไสต่อ ไปเก็บขี้ยางบ่
จักอยู่ มันค่ำแล้ว ยันมื้ออื่นเช้า เช้า เช้า ไปเก็บใส่ล้อแล้วมาเลยนะ
ส่วนช่างบ้านใหม่ก็กำลังก่ออิฐนะครับ อัปเดตตอนบ่ายนะครับ ไปดูว่าเขาก่อได้ถึงไหนแล้ว นี่คือรอบบริเวณบ้านใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เก็บงานก่อข้างในอีกนิดหน่อย นี่ส่วนข้างล่างก็จะก่อปิดนะครับ ช่างจะก่อปิด ปิดแบบมิดชิดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะปล่อยช่องไว้ช่องหนึ่งนะครับ เพื่อเข้าไปทำประปา นี่ครับ ก่อได้ละเอียดเนียนมากนะครับ อย่างว่านะครับ <coughs> ที่เห็นกั้นเป็นแผงๆเนี่ยเป็นเส้นๆนะ คือเอ็นนะครับ กันทรุด เพื่อรับน้ำหนักอิฐข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อนะครับ
มีได้ไป เขามีเงินอยู่ เขามีเงินกิน อะไรพี่
16 ปียกๆ เลยบ่ครับ
บ่ 10 ปีครับ อยู่ได้พ่อมอยู่ได้
ฮะ
ไปเฮ็ดแล้วอย่างกินบ่ได้แน่ จำบ่ได้
จำบ่ได้
เออ เฮ็ดก่อสร้างก่อน แล้วมีเฝ้าอยู่บ้าน แล้วก็ลงเฮ็ดงาน เพิ่นอยู่ที่เพิ่นน่ะวะ
ไป
ก็ถ้าไปกลับมาอยู่ แป๊บเดียว 10 ปีไปเห็น
10 ปี
เออ เร็วนะ
อยู่ในโรงงานนั่นเลยบ่ ผู้สาวนี่บ่มักเลยบ่
บ่มี
บ่มีเลย มักเขาอยู่บ่ มักเป็นอยู่บ่ ฮะ มักเป็นอยู่บ่ มักเขาบ่เป็นแล้วมันบ่มีผู้สาวเนาะครับ ช่างเดี่ยว
ฮะ
สาวต้องหลายเลยเนาะครับ ไปทางใดเนี่ย
เขาคนก็บ่คือกันนะมา บ่แม่นเจ้ามัก เห็นไผก็มัก สุพ่อจึงเมียหลายเนาะ
ครับ
เว้าเรื่องเมียหลายแล้วก้มหน้างุบเลยเนาะ ลูกพี่
อัดเต็มแน่นี่ บ่ค่อยวะ เอาเข้าไปอัดหน้านี่ ชัดเจนจัดหนัก
บ่ได้ออกป่าครับช่างเดี่ยว
ไปอยู่เด้ ครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปปานใด
ไปบ่
มีแต่ลูกน้องไป
อ๋อ โอเคแล้วถ่ายอยู่บ้าน
โอ้ เมื่อยเฮ็ดงานนะ ช่วงนี้เร่งงานแบบ มื้ออื่นหว่าง 5-6 ทุ่มพุ้นละแล้วมื้ออื่นนะ
อยู่ไสครับ
ในเมือง
ในเมือง
ติดตู้คอนโทรลเพิ่น เอาเป็นหยังแก้ใหม่บ่นี่
ครับ
ได้ครับ
ขยายห้องครัวครับ
อ๋อ ให้มันกว้างขึ้น ขยับห้องน้ำเข้า บ่ได้ก็เหรอ
ครับ มีลูกน้องที่ตามไปจักคนครับ
ไปหยัง เฮ็ดงานบ่
ครับ
ไปวัง มีครูผู้หนึ่งแหละ ไปยื่นของยื่นหยังลูกน้อง โอ้ ชำนาญเด้ช่างเอเนาะ ถามนี่หมายความว่าจั่งใด
ตัวใดครับ
ถามนี่มีความหมายแนวใด
อ๋อ ถามยันช่างเดี่ยวไปผู้เดียวครับ
ไปผู้เดียวบ่เป็นแล้ว ต้องมีลูกน้องแล้วเนาะ ไปติดตู้คอนโทรลใหม่
ได้กะมีคู่มีคิงไว้
เพิ่งส่ง เขาส่งมาเมื่อวานนี้จากกรุงเทพฯ มื้อก็เรียบร้อยเนาะ เชิงชายส่งมาเรียบร้อยเลยเนาะ อ๋อ
มานี่นะครับ
ฮะ
ไปอากาศนะครับ
ไปอากาศ
ครับ ที่นี่คนที่มาขึ้นพวกหลังคาพวกอะไรนะครับ มื้อนี้เขาเจ้าไปอากาศ มื้ออื่นพวกผมไป เขาเจ้าก็มา
เขามา บ้านใด อยู่ในเมืองเลยบ่
อยู่ไหนครับ
อยู่ในเมืองเลยบ่
อยู่ชนบทเลยครับ
ชนบท
ออกไปทางบ่ถึง ออกจากเมืองไป ไปเส้นนาวาครับ
ไปทางเส้นนาวาบ่
เส้นนาวา หัวเส้นหวาน เขาเรียกหัวเส้นหวานเรียก
มีแต่หม่องเลี้ยวบ่
ครับ มีแต่หม่องเลี้ยว อันนี้ของไปบ้านเลย
โอ้ ตะกี้เส้นนาวานี่มีแต่หม่องแวะได้
ครับ
ไฟวิบวับวิบวับวิบวับมาเฮ็ดงานนี่ลอยแซววับปานนั้น ปานนกเจ้าอยู่ เออ นกปากห่างอยู่วะ บ่ได้แล้ว เห็นน้ำมันค่อนๆ เลยเนาะ แซววับด้วย นี่คือเดียว ไฟวิบวับวิบวับวิบวับ โอ้ย แม่นแล้ว คาราโอเกะแล้ว ปะนะ
ในหัวใจนี่ตึบขึ้นมาเลย
บ่ตึบเลยล่ะ แวะเลยแหละ บ่คิดเลย พุ้นละ 5-6 ทุ่มฮอดเฮือน ถามเงินเหลือบ่น้อย <laughs> ทั้งลูกน้องทั้งลูกพี่เหลือน้อย นี่คือบรรยากาศนะครับ ช่างเอ ไปเบิ่งเด็กน้อยตึกปลามื้อวานนี่ โอ้ย บ่ได้อันนั้น ไปมันเบ้าสิถ่ายรถ ถ่ายดุโพดตึกปลา
อ๋อ ตึกปลานี่ลงคลิปดุโพดบ่ครับ
บ่ได้ลง ง่อยอยู่แต่ฝั่ง เป็นหน่วยเสบียงคือเก่า <laughs> เห็นลูกพี่ปานขนม <laughs> ลูกพี่ ขวด สองขวด สามขวด เบิดเลยนะลูกพี่ โอ้ย ได้การ หากข้อยได้พูดหนึ่งได้
ลง
พูดใหญ่ไปแล้ว สระเขาเลย สระเขาพัดเป็นแบบ เป็นนากว้างอะนะ มันแล้ว ในกลางนามันจะเป็นสระ เขาจะเปิดไว้ข้างหนึ่ง เวลาอันนั้นปุ๊บนี่ นาไฮ่มันใหญ่นี่ เวลาน้ำแห้งน้ำหยังมาปุ๊บ น้ำลดมาปุ๊บ มันก็ลงหลุมลงสระเบิดเลยปลานั่น บ่ได้งม
เด้อ ปลดเอ็นมาเด้อ ได้ปะ ฮะ
เขาว่านไปบ่งม ค่อยให้อยู่ 5,000 น่ะ เขาบ่เอา
เขาบ่เอา
หัวเอาก็คืนทุนปรับเลยแหละนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ